สวัสดีค่ะ เช้าวันที่ 24 เดือนมกราคม พศ 2567 ค่ะ วันนี้ทางสวนจะเตรียมท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลค่ะ เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่บ้านสายปัญญา ตำบลเซกา อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬค่ะ ท่อนพันธุ์ชุดนี้ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะคะ สังเกตต้นพันธุ์นะคะ ชุดนี้ก็จะสังเกตว่า ลำต้นของเขานะคะ ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ สมบูรณ์ดีเลยค่ะ หญ้าหวานอิสราเอลเหมาะสำหรับการนำไปปลูกเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะค่ะ มีพี่ๆหลายท่านนะคะ ติดต่อทางสวนเข้ามาเพื่อนำไปปลูก เนื่องจากว่าปลูกครั้งแรกยังไม่พอก็ติดต่อมารอบที่2ที่3ก็มีนะคะ เหมาะสำหรับการนำไปปลูกเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะค่ะ ตัวนี้ สำหรับการปลูกนะคะ ทางสวนจะมีวิธีแนะการปลูกติดอยู่ที่กล่องไปให้ทุกๆกล่องเลยค่ะ ตัวหญ้าหวานอิสราเอลนะคะ มีโปรตีนสูงถึง 20% เลยนะคะ ถ้าเทียบกับหญ้าสายพันธุ์อื่นๆ พี่ๆท่านใดนะคะ ที่สนใจหรือมีข้อมูลสอบถามเกี่ยวกับท่อนพันธุ์หญ้าหรือต้นพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลนะคะ หรือว่าหญ้าสายพันธุ์อื่นๆของทางสวน ไม่ว่าจะเป็นหญ้าเนเปียนรกจักรพรรดิเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟ หรือไม่ว่าจะเป็นหญ้าเนเปียปากช่องนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอด LINE ค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 091 ค่ะ 0515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวนค่ะ พี่ๆเพื่อนๆสามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube ค่ะ พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ